I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม rov มาแนะนำ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหาไอดีเกมคุ้มๆ พร้อมเล่น รูนครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคาไอดีเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลยจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม rov ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม rov แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ แอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็เปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะครับผมก็จะมาเล่นเป็น krixi ฟาร์มป่านะครับ ผมคิดว่าเกมนี้มันน่าจะได้ดูอะไรสนุกๆนะครับ ผมก็เลยอัดคลิปซะหน่อย นะครับ เกมนี้ก็เป็น krixi ฟาร์มป่านะครับ ก็มีคนพิมพ์ของเข้ามาอยู่นะสำหรับ krixi ฟาร์มป่านะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่ามันจะออกมา work หรือว่าไม่ work นะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้เล่นอยู่แล้วนะครับ krixi ฟาร์มป่า เพราะว่ามันมีป่าที่ดีกว่า krixi เยอะมากๆนะครับ ถ้าเกิดอยากเล่นป่าเวทก็ไปเล่นทูเลนหรือว่าซิลจะดีกว่านะครับผม หรือว่าคีล่าเนี่ยจะดีกว่า นะครับ แต่ว่า krixi เนี่ยไม่ใช่ตัวที่ฟาร์มแย่นะครับ ก็เป็นตัวที่ฟาร์มเร็วนะครับผม เพราะว่า skill ของ krixi เนี่ยมันจะค่อนข้างแรงนะครับ และ skill หนึ่งเนี่ยก็ค่อนข้างไกลสามารถ wave ฟาร์มสองกองได้อย่างที่ผมได้ทำ นะครับ และทำไมนาตาย่าถึง warp กลับบ้านกันนะทุกคน เหมือนว่าเขาจะหลุดนะครับ จังหวะนี้ก็เคลียร์กลางเลยแล้วกันนะครับผม เคลียร์กลางเสร็จ อุ้ย โอเค ผมจะพยายามเอาปูให้ได้นะครับผม damage ไปกลับนะครับ ค่อนข้างแรงนะครับผม เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ฟาร์มไม่ได้ช้านะครับ ตรงนี้ก็เรายังไม่มี skill สองเนาะ พอ skill สองใกล้มาก็ใช้เลยนะครับ ผมจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะ เพราะว่า skill หนึ่งจะได้วน cooldown กลับมาเร็วๆนะครับ ที่เราต้องมี skill สองเนี่ยกัน อ่ากัน creep นะครับ ผมวิ่งออกจากหลุมนะครับ ถ้าเกิดมันวิ่งออกจากหลุมเนี่ยมันก็จะ อ่ามันก็จะรีเลือดนะครับถือว่ามันออกจากนอกระยะเนาะเนี่ยวิธีการฟาร์มสองกองก็จะประมาณนี้นะครับ ใช้ skill หนึ่งฟาร์มสองกองนะครับผมก็จะช่วยให้ฟาร์มได้เร็วขึ้นนะครับ ก็ฟาร์มจบเนี่ยคือเอาจริงๆถ้าเกิดเราไม่ไปแท็กกลางไม่ไปอะไรเนี่ยก็น่าจะฟาร์มจบประมาณหนึ่งนาทีสามสิบวิประมาณนั้นเลย นะครับเราเห็นเซฟิสจาก minimap นะครับผมก็ skill check ไปครับ เขาน่าจะตีอ่ะตีจริงนะครับ skill แล้ว cooldown มาไม่ทันนะครับโอเค ต่อเลือดไปครับผมก็ได้เท่านี้นะเดี๋ยวเราต้องติ๊กบอกเพื่อนว่าเล่นมังกรนะครับอุ๊ย เตลเซียนอยู่ทุกคน ไม่น่ารอด เฮ้ย เหมือนจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหรือเปล่า ใช่โหแล้วผมหลอดเลือดดำทุกคนรอดเฉยนะ โอเค ก็ลาก creep ฟาร์มครับผม เดี๋ยวรอ skill หนึ่ง cooldown กลับมานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลาก creep ไปหา blue นะครับผมแล้วแล้วเดี๋ยว skill ปาดให้โดนสอง สองกองนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะช่วยให้ฟาร์มไวขึ้นนะครับผม ก็ลากปาดสองกองแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็วิธีฟาร์มให้ไวนะครับผมแล้วเดี๋ยวลาก creep มารวมกันนะครับแล้วก็ปาดไปครับผมแล้วก็ stun ครับผมนี่ประมาณนี้ ก็ไม่ใช่ตัวที่ฟาร์มช้านะครับ krixi สามารถฟาร์มให้ไวได้นะครับเดี๋ยวเราเคลียร์ creep ต้นกลางสูงได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวอาจจะเล่น dark หรือไม่ก็เล่นข้างล่างแต่ผมอยากได้ object นะครับ ก็อาจจะต้องไปเอา dark ก่อนนะครับผม ฝั่งนู้นก็น่าจะแปลกๆหน่อยนะครับผม krixi ป่านะครับ ไอ้เซฟิสมันมาตีอยู่นะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับก็ตามด้วย ulti ไปเลยนะครับผมปิ้วปิ้วปิ้วแล้วกด punish ลาดมาได้ด้วยนะครับผมแล้วจังหวะนี้ก็โอ้โหแต่โอเมนเดินเข้ามาครับ ไม่น่าจะรอดนะทุกคน รีฟาร์มครับผมข้างล่างเหมือนจะมีบวกกันอีกแล้วนะครับ โตโร่กับอานาตายาเดินลงไปแล้วนะครับผมกด punish ไปเลยครับโอเค ก็ลากสองกองแล้ว skill หนึ่งครับผมตรงนี้ก็จะเพื่อความเร็วเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเล่นตัวไหนเนาะมันก็สามารถฟาร์มได้หมดแหละทุกคนแต่ว่านั่นแหละมันจะมีตัวที่ดีกับไม่ดีนะครับตรงนี้เราเดินเข้ามานะครับแล้วเปิด ulti เพื่อความเร็วนะครับแล้วก็เข้าไปยกสองนะครับผมจะได้สวยอยู่นะแต่ว่าก็โดนเขายกเหมือนกันนะครับเซฟิสถือว่าซ้อนสวยนะครับผมช็อตนี้ถ้าเกิดเซฟิสไม่มาผมบอกเลยผม double kill ช็อตเนี้ย แต่นั่นแหละทุกคนเพื่อนเราให้แล้วเพื่อนเอาหน่อยโอเคสวย เอาป้อมให้เราด้วยเพื่อน อย่าให้เราต้องตายฟรีโอเคถือว่าสวยอยู่นะครับ เราตายเราได้มาสองตัวนะครับแล้วก็ได้ป้อมด้วยนะครับผมได้ space เล่นนะครับได้พื้นที่เล่น นะครับ ตรงนี้เราเกิดมาแล้วเรารีบไปฟาร์ม blue ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวมารับ wave กลางนะครับ โอเค รีบฟาร์มก่อนแล้วกันทุกคนเพราะว่าอย่างที่ผมได้บอกไปนะเราต้องการ Boomstick นะครับผมก็ ulti ไปได้เลยนะครับ เอ้าแล้วทำไม blue มันถึงเดินกลับเนี่ย โอ้โหเสียเวลาฟาร์มอีกทุกคนไม่เป็นไร skill แรงนะครับผม โอเมนมารับ creep ตรงกลางนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าวันเดอร์เนี่ยอาจจะเล่นบนได้นะแต่วันเดอร์ก็เดินตามมาตรงกลางเช่นกันนะครับจริงๆตรงนี้วันเดอร์ไม่ควรจะเดินมาวันเดอร์น่าจะเล่นบน นะครับผมตรงนี้วันเดอร์น่าจะพลาดไปหน่อยนะแต่ว่าก็ได้ครึ่งหลอดโอ้โห skill โคตรแรงเฮ้ย โดนไหม เฉียดครับ ให้เขากลับช้าๆหน่อยนะครับผมเจ็บไป ใกล้ได้ Boomstick มาใช้แล้วโอ้โหนาฬิยาเอาให้ครับผมช็อตนี้ skill สองหนึ่งแล้ว ulti แบบสวยๆ โอเคเพื่อน skill เราแรงมากนะผมเล่นได้นะครับ โอเคสวย คือ krixi อ่ะตอนเปิด ulti อ่ะมันจะวิ่งเร็วนะครับผมถ้าเกิดแบบวิ่งไล่พวกตัวขาตายเนี่ยจะค่อนข้างดีเลยนะครับฝั่งนู้นเนี่ยก็จะมีเทลกับ krixi นะครับโอ้โหโดนผมกับนาตาย่าเข้าไปนะครับผมแทบไม่ต้องเล่นนะครับสำหรับตัวของ อ่าเซฟิสนะครับไม่ใช่ดิมันชื่ออะไรนะมันชื่อซานิสนะครับผม เฮ้ย มันชื่อเซฟิสถูกต้องแล้วนะครับโอ้โหผมหลอนอะไรวะเนี่ย <laughs> เซฟิสซานิสโอเคเซฟิสถูกต้องแล้วนะครับ เหมือนว่าเขาจะเอาเลสเราอยู่ไม่มีนะครับผมไปไหนนะ เช็คก็เจอไหมไม่เจอครับ ถ้าอย่างนี้น่าจะไปแล้วนะครับผม โอเคเราก็ดัน creep เลยครับผม เคลียร์หิ่งห้อยหน่อยก็ดีนะครับผมเพื่อจะเปิด vision นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นเจาะกอเล็กมานะครับผม อุ้ยนาตาย่าขัดสวยครับ ดึงมาแล้วด้วยนะครับผมจังหวะนี้ก็ยกเข้าไปครับผมตุย โดนแข็งอยู่นะครับโตโร่เข้าให้นะครับผมขัดสูงให้นะครับผมโอ้โห skill ปาดอย่างแรงนะครับ stun ต่อ combo โอ้โห chain ซี ซี อย่างงามนะครับทีมเรา ผม stun เสร็จวันเดอร์ stun ต่อนะครับ ก็ชิ้นต่อไปเนี่ยก็แน่นอนนะครับมงกุฎนะครับเร่ง damage นะครับคือแค่ตอนเนี้ย damage เรามันก็เยอะแล้วนะ damage มันแรงแล้วนะแบบพอจะชุดเดียวแบบ ตายแทบจะทุกคนแล้วนะครับผม ก็เปิด ulti ครับผมปลดโล่เสร็จแล้วเชิดแล้วเสิร์ฟด้วยหนึ่งครับแล้วตามด้วยอาเสิร์ฟด้วยสองแล้วตามด้วยหนึ่งนะครับผม แก๊กดึงเข้ามานะครับผมปาด skill หนึ่งไปทีผมว่าน่าจะ เลือดแห้งอ่ะอย่างนี้ตายนะครับผม เรียบร้อย แค่สองหนึ่งก็แรงมากแล้วนะครับแล้วมันยังมี item อย่างโลกิเคิร์ดนะครับผมสองหนึ่งแล้วกดตีธรรมดานี่คือ damage เวทอย่างแรงนะครับ stun เข้าไปหนึ่งครับผมตรงนี้เอาไปครึ่งหลอด ulti มีนะครับกด ulti ลงไปเลยนะครับผม และเพื่อนเราฆ่าให้นะครับคือแค่ damage เราคนเดียวมันก็เยอะมากๆแล้วนะครับผม คือพูดถึงนี่ krixi ป่ามันก็มาได้อยู่นะครับเพราะว่า krixi มันเป็นตัวที่แรงอยู่แล้วเนาะ และแบบ ถึงมันจะไม่มีความสามารถในการล้วงแต่ว่ามันมีความสามารถในการ burst damage ที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ดูดิ รถถังเลือดจะเต็มหลอดอ่ะคือโดน skill หนึ่งไปทีเดียวอ่ะคือจะพังนะครับผม โอเค ก็พยายามดัน creep สามทางนะครับผมถ้าเกิดเราต้องการที่จะปิดเกมเขานะครับ เหมือนเพื่อนเราจะสั่งให้ตี dark นะครับผม แต่โตโร่ตรงนี้ยังไงครับ skill สองและหนึ่งครับผม โอ้โห ไม่น่ารอด คือเซฟิสนี่คือละลายหายไปเลยนะครับ อุ้ยอย่างนี้สวยอยู่นะ stun เรียบร้อย โตโร่เข้าไปครับ เบ่งโชว์กล้ามไปหนึ่งที แล้วก็ไม่มีอะไรต่อนะครับผม คือผมคิดว่าอ่าตอนนี้เทลอ่ะน่าจะโดนผมสองหนึ่งกดตีธรรมดา อาจจะมีสิทธิ์ตายได้เลยนะ แทบจะไม่ต้อง ulti เลยก็ว่าได้นะครับผม ดูแก๊กดิ แก๊กโดน skill ผมไปแบบเลือดหายไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหอย่างนี้ skill สวยๆครับ เตียวเซียนปลดโล่เรียบร้อยครับผมตรงนี้ไม่มีโล่แล้วนะครับ มาสิเพื่อน stun ให้ โอ้โหไม่โดนไม่เป็นไร โอ้โหเจ็บทุก skill เจ็บทุก skill <laughs> เจ็บแบบจุกๆกันไป skill แรงสะใจเดียวทุกคน อารมณ์เหมือนเล่นทูเลนป่าเลยนะ krixi ป่านะครับผมแต่แบบไม่ได้พิ้วเท่าทูเลนนะ แต่ว่ามี damage ที่รุนแรงเหมือนทูเลนเลยนะครับผม และเหมือนจะเล่นง่ายกว่าทูเลนด้วยนะครับ โอเค เอา blue ก่อนนะครับผม ดูดิ ไปกับ damage เนี่ยประมาณ สี่พัน กว่าได้เลยนะ ไป สองพัน กว่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับผมอ่ะอย่างนี้น่าจะตายนะครับผม โอ้โห เรียบร้อย damage ทะลักนะครับ ผมว่า skill หนึ่งทีเดียวน่าจะเลือดหายพึบอ่ะ โอเค อุ้ย ได้อยู่นะครับผมตรงนี้ เดินบีบเข้ามาครับ ปล่อย skill หนึ่งแล้ววิ่งออกนะครับ ตอนเรา skill หนึ่งเนี่ยเราจะวิ่งเร็วด้วยนะครับผม skill หนึ่งเข้าไปป๊บปึ๊บเรียบร้อยหายครับ อีกไหมนาย เดินกลับไหม เดินกลับจริง แล้วก็เรียบร้อย ตุย แล้วก็เอาอีก อีเนี่ยตายไหม ไม่ตายนะครับ ผมขาดนิดเดียวนะครับ โอเค ผมคิดว่าเราน่าจะจบเกมแล้วทุกคน คือสิบนาทีจบเกมนะครับ krixi ป่ามันเอาเรื่องขนาดนี้เลยหรือ เอาเพื่อน มาหน่อยเดียวเพื่อน โอเคเขาวิ่ง กด ulti ครับผม กลางอาณาเขตครับ ไล่ล่าพี่เซฟิส และพี่เซฟิสก็ไม่รอดนะครับ ตรงนี้ดัน creep กลางเข้าไปเลย จริงๆจะจบกลางเลยก็ได้หรือเปล่า ได้นะครับผมจบกลางได้นะครับ โอเค ก็ จี จี นะครับผมเกมนี้สำหรับ krixi ป่านะครับ มันเอาเรื่องนะครับ เอ็ม วี พี ก็เป็นเรานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำ damage ไปทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่นะครับ แต่น่าจะแบบ สามสิบ บวกอยู่นะครับผมเกมนี้นะ ก็ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับ damage เนี่ยถือว่าเยอะมากๆนะครับผม ก็โดยรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่า krixi ป่าก็เล่นได้นะ แต่ถ้าเกิดเราจะเล่นแบบ rank con กลางๆขึ้นไปเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเริ่มเล่นยากแล้วนะครับสำหรับตัวของ krixi ป่า เพราะว่าเราจะเจอกับตัวพิ้วเนี่ยค่อนข้างเยอะนาคอสเนี่ยผมก็คิดว่า krixi เนี่ยน่าจะสู้ยากมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูเอาสนุกแล้วกันนะครับผมอย่าไปเล่นตามเลยนะครับ เดี๋ยวจะโดนทีม ด่าเอา นะครับผมเกมนี้ผมก็กดมาโซโล่นะแต่แต่ดีว่าแบบทีมเขาเชื่อใจนะแล้วก็ไม่ได้ด่าผมนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ